เรายังคงเกาะติดเลือกตั้ง หกเก้า อนาคตประเทศไทยกับช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ
ใช่ค่ะ พาคุณผู้ชมลงใต้นะคะไปที่เขตที่สองค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคือต้องบอกว่าที่เขตนี้เนี่ยนะคะมีหลายพรรคการเมืองแข่งขันกันอย่างดุเดือดไปติดตามการรายงานสดเข้ามากับคุณเตชวัฒน์สุขรักเลยค่ะ
เชิญครับ
ครับชาวหาดใหญ่ตื่นตัวนะครับพากันออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับและลงคะแนนเสียงประชามติกันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลานี้นะครับไม่ขาดสายนะครับขณะที่ยังไม่พบการกระทำที่ผิดกฎหมายการเลือกตั้งครับ บรรยากาศการเลือกตั้งภายในสนามกีฬาฟุตซอลที่ตั้งอยู่ในสนามกีฬาจิรนครนะครับซึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สองของจังหวัดสงขลาจุดนี้มีสี่หน่วยเลือกตั้งนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าและตลอดทั้งวันนี้นะครับประชาชนที่มีสิทธิเลือกตั้งนะครับก็พากันออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งกันต่อเนื่องภายและภายในสนามกีฬาจิรนครเทศบาลนครหาดใหญ่นอกจากสี่หน่วยเลือกตั้งนี้แล้วนะครับก็ยังมีหน่วยเลือกตั้งอีกห้าหน่วยนะครับอยู่ที่โรงยิมเนเซียมจากทั้งหมดนะครับในหน่วยเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่สองนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหน่วยนะครับ ซึ่งครอบคลุมที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่และตำบลคลองอุตภเปาซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญและมีการแข่งขันทางการเมืองสูงมีผู้สมัครรับเลือกตั้งสสมากถึงสิบหมายเลขนะครับโดยเขตเลือกตั้งที่สองมีผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งแสนแปดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับส่วนจังหวัดสงขลาทั้งเก้าเขตมีผู้มีสิทธิเลือกตั้งรวมมากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับขณะที่บริเวณภายในสนามกีฬาฟุตซอลแห่งนี้นะครับพบว่าช่วงสายที่ผ่านมานะครับนายจูรีนุ่มแก้วผู้สมัครรับเลือกตั้งสสของพรรคการเมืองหนึ่งนะครับเดินทางมาใช้สิทธิเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบ นะครับขออภัยครับในหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบ ภายในสนามกีฬาฟุตซอลและหลังเลือกตั้งเสร็จก็มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปกับนายจูรีด้วยนะครับซึ่งนายจูรีนะครับก็บอกว่าออกมาเลือกตั้งเวลานี้นะครับเนื่องจากว่าได้ดูฤกษ์งามยามดีมาแล้วครับ และสถานการณ์การเลือกตั้งเหตุการณ์การเลือกตั้งในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาทั้งเก้าเขตวันนี้จนถึงเวลานี้นะครับยังไม่พบว่ามีการกระทำที่ผิดกฎหมายครับและนี่คือการเลือกตั้งครั้ง ล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ